WALK in.
สวัสดีครับชาคริต แย้มนามนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา WALK in เดินสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเข้ามาที่บริพัตรซอย สิบเก้า และตอนนี้ผมก็ได้เลี้ยวเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เก็บขุมทรัพย์เอาไว้ และขุมทรัพย์ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ ขุมทรัพย์ของคนรักการเก็บ เก็บอะไร เก็บเสียงเพลงที่อยู่ในแผ่นเสียงหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไวนิลนั่นเอง เชื่อไหม ว่าแผ่นเสียงเนี่ยฆ่าไม่ตายจริงๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูแผ่นเสียง พอดีในบ้านหลังนี้เขาก็มี สุโขสโลบาร์เป็น handcraft coffee แวะดื่มกาแฟกันสักนิดก่อนที่เราจะเข้าไปดูแผ่นเสียงกัน
Everybody, are you ready?
งั้นผมขอเป็น butter coffee ที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม อ่าที่นี่เขาเป็นแบบ handcraft coffee นะครับผมกับร้านชื่อว่าสุโขนะฮะ slow bar คือแบบอยู่กันแบบ slow life กันง่ายๆ แล้วก็การแต่งก็จะมีความเป็นแบบว่าโบราณโบราณนิดนึง ขอบคุณครับผม อ่า เฮ้ย โอเคมาก คือธรรมดาผมเนี่ยเป็นคนที่กินแต่เอสเปรสโซ่หรือไม่ก็อเมริกาโน่ร้อนด้วย แต่เผอิญเห็นเขาบอกว่ามี butter coffee นะครับผมซึ่งเป็นกาแฟใส่นมด้วย ซึ่งธรรมดาไม่ค่อยกิน แต่ว่าดันมีตัว butter scotch อยู่ ให้ความหวานนิดๆ ซึ่งก็เลยอยากรู้ว่ามันจะหอมและหวานขนาดไหน ซึ่งหวานมากก็ไม่ชอบอีกนะครับ ก็เลยลองดู แต่บอกเลยว่า กลมกล่อมสุดยอดจริง นอกเหนือจากนี้เขาก็ยังมีขนมอย่างอื่นด้วย สโคนก็มีใช่ไหมครับที่นี่ มีสโคน มีบิสกิต มีครอฟเฟิลและมีหลากหลายนะครับ แล้ว blend ของกาแฟดูท่านก็มีหลายตัวเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะของแต่ละตัว signature ของแต่ละอันเนี่ยเหมือนดูเหมือนของเขาที่จะเป็น signature ทุกตัว ดังนั้นแปลว่าสำหรับแต่ละรสชาติแต่ละ craft เนี่ยก็จะมีเลือกใช้ blend ที่แตกต่างกันไป นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านสุโขสโลบาร์ Handcrafted Coffee แต่ว่าจุดประสงค์ที่เรามา ที่นี่ นอกจากได้กาแฟแล้ว หัวใจวันนี้คือเรื่องของนักเก็บแผ่นเสียงทั้งหลาย ที่นี่เนี่ยนะครับที่ร้านแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นบ้านบ้านของเจ้าของที่ชื่อว่าพี่นกนะครับเขาเป็นคนที่ เก็บแผ่นเสียง แต่หารู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยแผ่นเสียงเนี่ยยังผลิตกันอย่างอุตลุด แถมราคาเนี่ย ไม่เบาเลยทีเดียว ถามว่าทำไม ก็เพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันที่นักเก็บทั้งหลายที่รักในการเก็บเสียงเพลงที่ถูกบันทึกในแผ่นเสียงเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ และไม่ใช่คนยุคเก่านะ คนยุคใหม่เนี่ยแหละกำลังเห็นคุณค่าในสิ่งเก่าๆ อย่างแผ่นเสียงซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บันทึกเสียง เพื่อให้เราเนี่ยได้มาเพลิดเพลินกับเสียงเพลงในยุคแรกๆของโลก จนมาถึงปัจจุบันนี้ที่มีโลกของ ซี ดี วี ซี ดี อะไรทุกอย่างที่ผ่านไปจนไปถึงยุคของดิจิทัลที่ทุกอย่างเนี่ยเป็นดาวน์โหลดเอาแล้วเนี่ย ก็ยังไม่สามารถฆ่าแผ่นเสียงได้ ว้าว โห เฮ้ย ไม่เคยเห็นร้านแบบนี้คือมานานมากแล้วอ่ะ เฮ้ยเจ๋งมาก Silly Fools อัลบั้มแรกๆที่แบบมีพี่โตผมนี่บ้า Silly Fools มากคือเป็นเพลงไทยแรกๆที่ฟังเนาะ เนี่ยมีลายเซ็นด้วยเจ๋งอ่ะ ตัวจริงอ่ะพี่นกอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นกกันดีกว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนอกจากแผ่นเสียงเนี่ยมีมีทั้ง มีทั้งไทยมีทั้งเทศมีทั้งญี่ปุ่นเอเชียทุกอย่างมีหมดเลยแถมยังมีพวกตลับเทป บอกแล้วว่าความคลาสสิกเนี่ยนะมันฆ่าไม่ตายจริงแต่ว่า ผมเองคงจะอธิบายได้ไม่ลึกซึ้งเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเก็บแผ่นเสียงอะไรมากมายแบบนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาเป็นตัวแทนของคนที่เป็นนักสะสมแผ่นเสียงเลยแล้วกันสวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นกครับ
พี่นกครับ
ครับผม
ถามเลยแล้วกันเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ความคลาสสิกของความเป็นแผ่นเสียงพวกนี้เอาไว้ได้ยังไง
ครับ ผมเป็นคนที่เกิดมาเห็นแผ่นเสียง
อือฮึ
โตมาวัยรุ่นถึงจะเห็นเทปคาสเซ็ต
ครับใช่ก็คืออุปกรณ์ที่บันทึกเสียงเพื่อให้เราได้เพลิดเพลินกับเสียงเพลงในยุคแรกเลยก็คือแผ่นเสียง
ใช่ครับ
มันตั้งแต่ปีอะไรพี่
แผ่นเสียงนี่น่าจะมียุคปลายยุคห้าสิบ
หนึ่งเก้าห้าศูนย์
ครับผม
ไปยุคห้าศูนย์แล้ว
ครับ
แล้วเครื่องก็ยังต้องเป็นเครื่องที่วางเข็ม
ถูก ใช่ครับ
แล้วก็มาเริ่มยุคเป็นปลั๊ก
ไฟฟ้าถูกต้องถูกต้อง
ไฟฟ้าจนมาสู่ยุคดีเจ
ใช่ครับ
ฮิปฮอปแจ๊สทุกอย่าง
ใช่ครับ
กับยุคดิจิตอลที่มันผ่านมาพี่พี่นกทำไมค่าแผ่นเสียงไม่ตายพี่
ก็ฝรั่งเขามีคำว่า vinyl never die
Vinyl never die
อ่าแผ่นเสียงเนี่ยลักษณะเด่นคือเหมือนใกล้เคียงการฟังดนตรีสดมากที่สุด
อืม อ่าฮะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่านอกจากแผ่นเสียงแล้วแคสเซ็ตตลับเทปกลับมาอีก
กลับมาอีก กลับมาอีก
ตอนนี้เทรนด์ของคนที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นนักเก็บแผ่นเสียงเนี่ย
ครับ
คนยุคเก่าป่ะพี่
ผมเริ่มอาชีพเมื่อสักสิบห้าสิบหกปีที่แล้วยังเป็นคนหกสิบบวกลบ
อ่าฮะ
ปัจจุบันนี้ยี่สิบบวกบวก
กลายเป็นว่าคนยุคใหม่ในยุคในในยุค ห้าจี เนี่ย
ครับ
ก็คือหันมาเก็บแผ่นเสียงกัน
ใช่ดูดูหน้ากระดานนะเพลงจะเป็นหมวดวัยรุ่นเริ่มมาแล้วฮะ
เออใช่มีแบบว่าเป็นแบบปกปกแบบพวกอนิเมะพวกแบบวงโอเค
ใช่ฮะ ใช่ใช่ครับ
The Verve เนี่ยผมอยู่ในยุคผม
ครับ
ถ้า Verve อยู่ในยุคผม แล้วปรากฏว่าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บผมนึกว่าจะมีแบบเพลงแบบคลาสสิกของของฝรั่งคือมีแน่นอน แต่ว่าทำไมที่นี่ถึงชูแผ่นเสียงไทยขึ้นแล้ว วงไทยทำแผ่นเสียงด้วยเหรอพี่
เยอะมากครับในรอบสิบปี
ในรอบสิบปีที่ผ่านมาคือกลายเป็นทุกค่าย
ครับ ทุกค่ายครับ
วงดังๆคือมีแผ่นเสียงผลิต
หมดแล้วครับ
ผลิตบ่อยไหม
โอ้แผ่นเสียงเพลงไทยนี่ผมว่ารายสัปดาห์แล้วครับ
อย่างแผ่นเสียงอย่างวงไทยอ่ะผมบอกเลยผมประทับใจมาก Silly Fools
ครับ
มีทุกอัลบั้ม
ครับ
อัลบั้มแรกสุดเลย
ครับ
ก็มี
ใช่ครับอัลบั้มล่าสุดสมัยอยู่เบเกอรี่ใช่
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่ะขอบคุณมากครับทีมงานหยิบมาให้และมีลายเซ็นด้วย
ครับ ใช่
อย่างนี้เก็บหรือขาย
เก็บครับ
เก็บใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแผ่นเปล่าๆแบบที่ไม่มีลายเซ็น
หายากมากครับวันนี้
หายากมากทุกวันนี้เริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ครับ ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อย บาท
สองพันสองร้อย บาทจนไปถึง
บาง บางปกก็หมื่นบวกลบ
บางปกก็หมื่นบวกลบ
หมื่นบาท ครับ
แล้วอย่างนักร้องรุ่นใหม่ๆนักร้องไทยเพลงไทยกับนักร้องยุคใหม่
อิงค์วรันธรมี
ๆมี
มีราคา
อ๋อน้องอิงก็มา
ครับน้องอิงก็มาโปรโมทที่นี่
อ่าฮะ
แผ่นเสียงราคาเริ่มจำหน่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทปัจจุบันก็สัก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท
อิงอะนะ
ครับผม
โอ้
หายากมาก
จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยว ตกใจหันมาปุ๊บเจอ
<laughs>
มา กุมภาพันธ์เหรอพี่มีด้วยเหรอ
มีครับผลิตเป็นแผ่นเสียงจริงครับ
จริงป่ะ
อย่างอันเนี้ยออกเมื่อสักต้นปีที่แล้วก็ประมาณ สองพันสองร้อยบาท
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือน้องรุ่นใหม่เลยนะ
ใช่ครับ พี พี
เอ่อพีพีบิวกินอันนี้ใหม่เลย
ใช่ราคาแรกจำหน่ายก็ สองพันสองร้อย วันนี้ประมาณ สามหมื่น บาท
สามหมื่นบาทเพราะว่าแรงแรงของแฟนคลับ
คน คน ศิลปินคนนี้แรงมากคนจีนกว้านซื้อหมดโลกครับ Taylor
อ้าว
Swift
อ้าวของแท้
ของแท้ครับลูกชายเรียนที่นู่นแล้วไปเล่น Taylor Swift ไปเล่นที่นิวออร์ลีนพอดีก็เลย
อ๋อลูกชายเรียนที่นิวออร์ลีนส์แล้วก็
ใช่ ลูกชายซื้อส่งมา
ไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift พอดีอ่ารีบมานะที่นี่เขามีเสื้ออยู่
พันกว่าบาท สิบหกปีที่แล้วเราเริ่มขายของเก่า
อืม
สิบปีให้หลังนี่มันมีแต่แผ่นผลิตมา
อืม
ซีดีเริ่มน้อยลง
อืม
เทปยังเยอะกว่าซีดีแล้ววันนี้
ในเมื่อสิบหกปีที่แล้ว
ครับ
พี่เริ่มต้องเอาของเก่าของเราเนี่ยออกมาขาย
เราเริ่มจากเป็นพนักงานก่อน
เป็นพนักงานก่อน
แล้วก็เจ้านายยกร้านให้
จริงเหรอเพราะแกกลัวว่าเพราะแกคิดว่ามันจะ
จริงครับ ไม่มีมันไม่ไม่ไปโตไปกว่านี้แล้ว
ไม่มีเหตุผลเลย มันไม่โตไปกว่านี้แล้วเพราะแผ่นเสียงคงไม่น่าจะมีผลิตแล้วแต่เราเห็นคุณค่า
ครับ ใช่ ครับ
เรามาลุยต่อ
ครับ
พอผ่านไปตอนนี้กลายเป็นแผ่นเสียงเข้ามาหาเรารายวันเลย
ใช่ครับผ่านสิบกว่าปีนี้เข้ามาตลอด
รายได้เป็นไงบ้างพี่
พอเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
พอเลี้ยงครอบครัวได้ก็ลูกเรียนอยู่นิวออร์ลีนนะ
ครับ ครับ
ฮะก็พอเลี้ยงครอบครัวได้
เพราะว่า
จ้ะ
มีตังก็ซื้อแผ่นเสียงหมดผมซื้อทุกวัน
ครับ ซื้อทุกวันใช่ไหมครับเอาเข้ามาทุกวัน
ใช่ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงนี่คือความคลาสสิกที่ผมกำลังบอกว่าฆ่าไม่ตายจริงๆแล้วก็จริงอย่างที่วลีที่ฝรั่งเขาพูดไว้ว่า
Never die
vinyl never dies แต่หลังจากร้านพี่นกแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตไปความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งในแบบฉบับของไทยแท้แต่ว่ามาในรูปแบบแผ่นเสียงเหมือนกันซึ่งผู้บริหารก็น่าจะเป็นยุคใหม่ลงไปอีกแต่ทำไมเธอเธอด้วยนะถึงเลือกที่จะขับเคลื่อนแผ่นเสียงที่
Never die
เปล่งเสียงเพลงของหมอลำลูกทุ่งออกมา เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
Walk in มาเลยพี่ แค่คนไม่จริงจัง แค่รักที่ไม่จริงใจ เธอจะเศร้าทำไมปล่อยใจให้ครื้นเครง ในคนรักสนุกมาลุกด้วยกันสักเพลง คนกันเองง่ายๆ
อยู่ดีมาก็ได้ของที่ระลึกได้ตัวเองกลับบ้านซะงั้น
ก็พอ walk in
เออฮะก็เพราะว่า walk in เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเดินสุ่มสี่สุ่มห้ามาเนี่ยบางทีได้เจอของดีและดีจริงๆขอบคุณมากๆครับพี่นกครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับผม ถ้า อยากได้เครื่องอะให้ผมหาให้ได้
Walk in.
เครื่องเล่นใช่ไหมพี่
Walk in.
ในเมืองซีวิไลผู้คนหลากหลายรีบร้อนรวดเร็วและต่างก็กลัวไม่ทัน เบื่อการแข่งขัน การวันละวันเลยล็อก
วาร์ปมาครับผมจาก ประดิพัทธ์สิบเก้า
พันกัน
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลาดพร้าววังหินซอย สี่สิบแปด นะครับเดินเข้ามานิดเดียวเองนะฮะจากหน้าถนนเนี่ยนะครับก็มาถึงหน้าทาวน์โฮมสองหลังนะครับที่เป็นเหมือนทาวน์โฮมแฝดในยุคหนึ่งจำได้ไหมที่บางจะมียุคที่ทาวน์โฮมเริ่มเกิดขึ้นใหม่ๆแล้วไม่ได้ว่าจะต้องอยู่ในหมู่บ้านจะอยู่ในซอยไหนสักซอยหนึ่งนี่คือเป็นตัวอย่างของทาวน์โฮมแบบคลาสสิกที่ ยังคงมีอยู่แล้วเป็นทาวน์โฮมที่ติดกันมีหน้าตาที่เหมือนกันแต่ นะทำแยกกันเป็นสองอย่าง ซึ่งฝั่งหนึ่ง คือร้านแผ่นเสียงที่ผมจะพามาที่บอกว่าเป็นแผ่นเสียงที่เก็บแต่เพลง ลูกทุ่งเพลงหมอลำ ส่วนฝั่งนี้ contrast เลย contrast กันสุดๆเป็นร้านเบอร์เกอร์ชื่อว่า Godfather ซึ่งถ้าเกิดอยู่ติดกันขนาดนี้เนี่ย ก็คงต้องขอแวะกินแต่ว่า ปัจจัยหลักเราจะมาดูแผ่นเสียง ลูกทุ่ง หมอลำที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งอีกแล้ว นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นมันเป็นเทรนด์ของของคนเก็บคนรัก จริงๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้บ้านตัวเองนี่แหละเปิดมาเพื่อเป็นที่เก็บเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆพูดเยอะอาจจะไม่เห็นภาพเข้าไปดูเลยดีกว่าเพราะผมเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันไป อ่ะพอเข้ามานี่เลยมาถึงโซนเก็บแผ่นเสียง เมื่อกี้เราเพิ่งมาจากร้านพี่นก แต่พอมา feel ที่นี่เป็นอีกแบบเลยมีมีความเป็นแบบของเก่าเก็บแบบว่าเป็นของเก่าในสมัยที่เราเองก็เคยใช้นะพ่อแม่เราบรรพบุรุษเราก็เคยมีแต่มาดูแผ่นเสียงสิครับ นี่คนละ feel เลยมีลูกทุ่งหมอลำทุกอย่างอ้าวมี The Impossible ก็เข้ามาผสมหน่อยก็แน่นอนแหละเพราะเขาเป็นนักเก็บเก็บสะสม
เป็นฮิปปี้เดินดีดาดีดุมเด็กดีดุมดุมดุม
เดี๋ยวลองขึ้นมาอีกโอ้โห นี่บ้านหลังที่แบบว่ากระทัดรัดแบบเนี้ย คือเต็มไปด้วยแผ่นเสียงหมดเลยอะเยอะมาก อ้าวมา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  เจอแล้วขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับคุณเจนครับ
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเจนหรือดีเจเจนั่นเองก็คือเจ้าของ Big Tiger Record
ค่ะ ใช่
Big Tiger Record นี่คืออะไรฮะ
อ๋อเป็นทุกอย่างค่ะเป็น Big Tiger House Big Tiger Home Big Tiger Bar Cafe
บาร์ อ่าฮะ
ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเพราะ
ก็คือเหมือนเป็นสตูดิโอเพื่อความบันเทิงครื้นเครงกับเพลงหมอลำลูกทุ่ง
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าจริงๆเราเราวาไรตี้นะคะ
ไรตี้ก็คือได้หมดแต่ว่าเท่าที่เดินมานี่เก็บเพลงเก่าเยอะมาก
ใช่ใช่ เก็บด้วยแล้วเราก็ขายด้วยค่ะ
ขายด้วย
ใช่ใช่
แล้วคือหลายๆแผ่นนี่คือผมเชื่อว่าตั้งแต่ก่อนรุ่นเราเกิดเนาะ
ก่อนค่ะ
ก่อนแล้วไปสรรหามาจากไหนเยอะแยะเต็มไปหมดครับเนี่ย
<laughs> ก่อนจริงๆคือแบบว่าชอบของเก่า อ่าฮะก็เริ่มจากของเก่าทุกอย่างอะค่ะ
อ่าฮะ ถ้าผมเห็นมีของเก่ามีแบบเซ็ตแก้วเซ็ตชามพวกแบบว่า
ใช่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  ใช่
ตะกร้าปิกนิก
ใช่
อะไรต่างๆก็คือเป็นความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวค่ะแล้วก็เราก็เห็นว่ามันก็เป็นช่องทางด้วย
อ่าฮะ
ในการแบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งไปร้านแผ่นเสียงของพี่นกมา
อ๋อพี่นก
ก่อนก่อนที่จะมาที่นี่
ค่ะค่ะ
กลายเป็นหารู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยแผ่นเสียงยังผลิตกันแบบไม่หยุดไม่หย่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
คือไม่มีวันตาย
ใช่ค่ะ
ไม่มีวันตายอย่างแน่นอนและสุดท้ายมันกลายเป็นสิ่งที่มันเพิ่มมูลค่าและมีค่าหายาก
ใช่ค่ะ
เห็นหลายๆแผ่นเลยแล้วที่นี่จะเน้นแผ่นเล็กด้วย
ค่ะแผ่นเล็กเพราะว่า
นะครับจริงๆมันมีกี่ไซส์กันนะแผ่นเสียงมีเล็กกลางใหญ่
ใช่มีมีเจ็ดนิ้วมีสิบนิ้วแล้วก็มีสิบสองนิ้วอันนี้คือเจ็ดนิ้วค่ะ
ใช่ไหม อ่า ครับ อ่าเดี๋ยวต้องต้องต้องเคลียร์ก่อนนะที่บอกว่าเป็นดีเจไม่ใช่ดีเจวิทยุนะครับผมคือเป็นดีเจแผ่นเสียงนะเป็นเป็นไวนิลดีเจนั่นเองแต่ว่า
แบบนี้เป็นเจ็ดนิ้ว ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วตัวเองเป็นดีเจสไตล์ไหนครับ
ก็หนูหนูเริ่มจากไวนิลเนี่ยแหละค่ะเปิดไวนิล
เป็นเพลงเฮาส์ก่อนหรือเพลงอะไรก่อนหรือว่า
ไม่ไม่หนูมาเก้าศูนย์เลย
แล้วทำไมอยู่ดีถึงหันกลับมาเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำได้
คือมันมันก็คาบเกี่ยวกันอะ
อืม
ความความเป็นลูกทุ่งหมอลำมันมันก็จะมีความที่ collab กับ กับดนตรีต่างประเทศอะไรประมาณนี้
จริงๆ
จริงๆจริงๆ
ชาวต่างชาติเนี่ยชอบหมอลำมากชอบ beat ของเพลงหมอลำมาก
จริง
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสังคมของของคนที่เก็บไวนิล
ๆค่ะ
เท่าที่เรารู้ common sense ของเราจะต้องแบบคนที่แบบมีตังค์หน่อย
ค่ะ
หรือว่าแบบว่าทำงานเก็บตังค์แล้วแบบว่ามันเพื่อแบบซื้อของที่มัน
ค่ะ
niche ที่สุดแต่สุดท้ายแล้วกลุ่มของคนที่เก็บเพลง
อือฮึ
หมอลำเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
มีเยอะไหม
มีเยอะค่ะแต่แต่น่าเสียดายที่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ
จริงเหรอ
จริง
ครับท่านผู้ชมครับ มีอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่จะมาช่วยคุณเจนนะครับตอบนะครับถึงความลึกซึ้งของเพลงหมอลำหรือว่าลูกทุ่งก็ไม่แพ้เพลงสากลนะครับที่จะถูกผลิตออกมาในรูปแบบของแผ่นเสียง
ค่ะ
ก็รอผมอยู่แล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณชาคริตครับ
พี่วิทย์มหาชนนะครับผมนักแต่งเพลงลูกทุ่งหมอลำ
สวัสดีครับ ครับ
นะครับผมที่นะฮะเป็นหนึ่งในตำนานเหมือนกันพี่วิทย์ผมถามเลยแล้วกัน
ครับ
ความแตกต่างของหมอลำกับลูกทุ่งมันแตกต่างกันยังไงพี่
คือลูกทุ่งก็จะเป็นเพลงที่สี่ท่อนจบ มี เอหนึ่งครับ
สี่ท่อนจบ
ส่วนมากจะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง ฮุก แล้วก็เอสาม
อืม
นะแต่ก็ถ้าเป็นหมอลำเนี่ย
อืม
มันจะมีหลายแบบคือ
อืม
ถ้าวงที่วงเล่นก็คือเขาเรียกเล่นเป็นเรื่องเลย ลำทั้งคืน เป็นเหมือนละครเรื่องอย่างท้าวกำกาดำเงี้ย อีสานก็นิยมมากสมัยก่อนผมเป็นเด็กเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ขุนช้างขุนแผนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เรื่องแม่นาคพระโขนงก็จะเอามาทำเป็นหมอลำ
แล้วสำหรับเรากับการที่จะแยกออกมาให้มันแตกต่างเนี่ยมัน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 ต้องไปลึกซึ้งขนาดไหนครับระหว่าง
คือจริงๆแล้วเขาเรียกว่ามันเป็นสังวาสของจังหวัด
อ่าฮะ
ทำนองกาฬสินธุ์นะทำนองขอนแก่น
อ่าฮะ
ทำนองอุบล
ครับ
นะฮะ ทำนองมันก็จะมีสารคามหลากหลาย แต่ว่าอย่างเราฟังยุคนี้คือเราฟังในจังหวัดที่เป็นออกก็เรียกว่าเต้ย
อ่า
เป็นมัน
แล้วทำไมบีทหรือว่าทำนองดนตรี
ๆครับ
นะฮะจังหวะดนตรีของหมอลำชอบติดหูของชาวต่างชาติ
ผมว่าอาจจะเป็นจังหวะที่มันโจะมันเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง
ครับ
เครื่องอีสานที่เป็นทั้งพิณ
อือฮึ
ทั้งแคน แล้วก็เขาเรียกว่าพวกพวกโหวด
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นเครื่องพื้นบ้าน ซึ่งมันมันมันฟังแล้วมันขนาดเราเป็นคนอีสานที่แบบจากบ้านมาไม่กี่ปี
ครับ
ได้ฟังในกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกมันมันมันขนลุกอยากกลับบ้านเลยบางครั้งแบบน้ำตาไหลก็มี
อ่าฮะ อยาก น้ำตาไหลก็มีวันนี้พี่วิทย์
ครับ
อยากฟังเพลงอะไรแบบไหนสไตล์ไหนฮะ
วันนี้มาฟังหมอลำ
ฮะ
ฟังหมอลำเพราะ
หมอลำเหรอ
วันนี้มาฟังหมอลำแล้ว
ที่นี่มัน มันเป็นหมอลำเก่ามากที่แบบ
อ่าฮะ
ผมเป็นเด็ก บางทีผมเด็กๆเลยนะฮะ
อ่าฮะ
มาเห็นที่นี่
ครับ
ตกใจเลยว่า
อืม
ยังมีอยู่เหรอ อ่าอ่านี่ลำเป็นเพลงแก้ เพลงแก้
อันนี้หงทองค่ะ
ใช่ เพลงแก้ เพลงแก้
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับผมที่เป็นแฟนคลับของเพลงหมอลำลูกทุ่ง เอาตั้งแต่รุ่นรุ่นเดอะเลยดีกว่าจนมาถึงรุ่นปัจจุบันก็ยังมีผลิตออกมาอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับผมยังผลิตอยู่อย่างที่บอกนะครับผมว่า Vinyl Never Die คุณมาที่นี่ได้เลยนะครับ Big Tiger Record Studio นะครับที่ ลาดพร้าววังหินซอยสี่สิบแปดนั่นเอง
ใช่
มีคำถามคำถามหนึ่ง
ว่าค่ะ
ร้านเบอร์เกอร์ Godfather ข้างล่างเนี่ย
ได้
ของคุณเจนปะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ นัดกันหรือเปล่ามีคนทักผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิดคือคือคือเราอะมาก่อน
เรามาก่อน
เรามาก่อน
อ่าฮะ
อันเนี้ยตามมา
ตามมา
ใช่แต่เวลาคนมาหาเราอะเขาก็จะเข้าร้านนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ แต่ว่าอย่างนี้เรานั่งนี่แต่ว่าถ้าเกิดที่นี่เป็นมีกาแฟมีมีเครื่องดื่มให้กินก็สั่งอาหารมากินได้
ได้ได้เลยได้เลย ได้ค่ะได้ได้
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มาถึงแล้วขนาดนี้ก็ต้องลองกินอาหารร้านข้างๆนะฮะ
ใช่
Godfather
WALK in.
ลงมาจาก Big Tiger ก็เลี้ยวเข้า Godfather เลยเพราะว่ารู้สึกหิวแล้วนะครับซึ่งเขาบอกเลยว่าเบอร์เกอร์ร้านนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและอร่อยเพราะว่าเขาใส่ใจในการทำทุกขั้นตอนรวมถึงเมนูอื่นๆด้วย เนี่ยก็คือบ้านที่เป็นทาวน์โฮมนี่แหละที่เรารู้จักกันนะครับผมแต่ว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ความครีเอทีฟนะความสร้างสรรค์ของเขาและความมุ่งมั่นในการที่จะ ทำมาหากินนะครับผมและสร้างเนี่ยบางอย่าง ที่เป็นตัวตนของเขาและเป็นของเขาเองจริงๆเนี่ยก็อย่างที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเหมือนกันลาดพร้าววังหินตรงนี้เองนะครับแล้วก็อยู่ในถนนที่เข้ามาในซอยด้วยก็สามารถมีร้านเบอร์เกอร์อาหารแบบว่าออกเป็น American style แบบดีๆได้นะเนี่ยลองดูเมนูของเขาเนี่ยมีทั้งเนี่ยมาถึงปุ๊บนี่น่าจะเป็น signature เลย เนี่ย Godfather Beef Burger ก็เป็น truffle sauce นะครับมี barbecue sauce เนี่ยเป็นอาหารที่แบบ ค่อนข้างที่จะออกไปทำเป็นอเมริกันเนี่ยเนื้อเนื้อก็ดูดีมี picanha เป็นแบบว่าเนื้อออสเตรเลียในเอ่อ grass fed นะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบเล็กๆนั่งกันเองแล้วแบบน่าจะเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมขอสั่งก่อน มาแล้วมาแล้วขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ อันนี้ สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณบีหรือเชฟบีเจ้าของร้านนั่นเอง
ค่ะ
ถามก่อนเลยทำไมถึงเอานี่บ้านตัวเองไหมฮะ
ค่ะ
นั่งนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ทำไมถึงคิดต่างที่แทนที่เราจะไปเปิดร้านอาหารข้างนอกเราบ้านตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นร้านอาหารเลย
ใช่ ค่ะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะคือเราอยากให้แบบคนที่แบบเข้ามาทานอาหารที่ร้านเนี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยได้มาทานอาหารบ้านเชฟประมาณนั้นมันก็จะมีความแบบอบอุ่น
อืม อ่าฮะ
เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องแบบมีพิธีอะไรมากมายประมาณนั้นค่ะ
ครับ แล้วลูกค้า walk in แบบผมเยอะไหมฮะ
ก็มีค่ะหลังๆทุกคนแบบว่าเอ้ยอาจจะแบบไม่ต้องได้จองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ walk in มาทานก็มีค่ะ
เออก็ walk in มาใช่ไหมเผื่อแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาแล้วก็แล้วก็ฟลุกฟลุกได้
ก็ได้ค่ะ ใช่แต่จะแบบมีเวลาพักเบรกนิดเดียวค่ะช่วงสี่โมงถึงห้าโมงค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
เปิดมาประมาณสองปีแล้วค่ะใช
สองปีแล้ว
่
นะครับทำไมถึงเลือกชื่อร้านว่า Godfather
คือเราอยากจะเป็นแบบเจ้าพ่อทางด้านวงการอาหารค่ะคือบีกับเชฟอีกคนนะคะชื่อเชฟเบนนะคะ
ครับ ครับผม
คือเราแบบเป็นเชฟที่แบบว่า เรียกว่า ผ่านกว่าจะมาถึงมันแบบมันยากลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำในจุดนี้ได้คิดว่าแบบเราต้องเป็นเจ้าพ่อทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม อ่าก็อันนี้ก็คือเป็นจุดจุดเริ่มต้นที่เราฝ่าฟันกันมาแล้วก็สบประสู่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีความคิดที่จะขยายออกไปเป็น standalone อยู่ข้างนอกไหมครับ
อืม
หรือว่าเราชอบความเป็นอบอุ่นแบบนี้
คิดว่าก็อาจจะแบบใช่ค่ะคิดว่ามันดูเป็นแบบ signature ดีประมาณนั้นใช่
เป็นอบอุ่นอย่างนี้นะเพราะ
ถ้าเกิดว่าเปิดอีกก็อาจจะแบบ
มันมันก็จะไม่ character มันจะหายไป
เป็น นะ ใช่ค่ะ
เราใช้ใจนำดำเนินชีวิตไม่คิดวุ่นวายกับสิ่งไหนวิธีของเรา slow life เป็นฮิปปี้เดินดีดาดีดุมเด็กดีดุมดุมดุม
นี่พาสต้าทรัฟเฟิ ล นี่ดูจากทรงแล้วขนมปังทำเองแน่นอน
กินมาได้ยิ่งทุกอย่าง
อื้อหือ กรอบมากมาย อืม วันนี้พูดกันถึงเรื่องปั๊ม แผ่นเสียงว่าสแตมป์ใหม่สแตมป์เก่า issue ใหม่ issue เก่าแต่ว่า สำหรับร้าน Godfather ที่อยู่ข้าง Big Tiger Record Studio ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ กับ WALK in วันนี้ แต่เผอิญหิวแล้วอยู่อยู่ติดกันก็เลยมาลอง อันนี้ก็ขอสแตมป์เลยแล้วกัน ต้องลอง ผมว่าใครที่อยู่แต่ย่านลาดพร้าววังหินเนี่ย น่าจะรู้จักร้านนี้ดีอยู่แล้วแล้วก็ confirm ได้เลยว่าเฮ้ย มีของดีอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวดูกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะพาไปไหนแต่บอกเลย ว่าต้องมีความแปลกมีความว้าวมีความคาดไม่ถึงในทุกๆสัปดาห์กันอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับผมอย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นทางช่อง เจ็ด HD สามสิบห้า วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มุมมามากแต่ว่าก็ต้องไปแล้วจริงๆ
Walk in, walk in, walk in. Walk in มาเลยพี่
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ